วันนี้มากับ Butterfly Twins นานะคะ
Butterfly Twins แนนนะคะ
ค่ะหลังจากที่เราไม่ได้มาอวดของให้ทุกคนดูนะคะ ในช่วงกำลังเห่อใช่ไหมวันนี้เรามีกำลังเห่อ F2 มาให้ทุกคนดูกันด้วย
ใช่ เพราะว่าหลังจากโควิดเริ่มคลี่คลายแล้ว พวกเราก็ต้องออกจากบ้านมากขึ้น สิ่งต่างๆที่ต้องใช้มากขึ้นก่อนออกจากบ้าน ถามว่าทำไมตอนนี้รู้สึกว่าคัดแล้วคัดอีก เพราะว่าตอนนี้เราไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว เราต่างคนต่างแยกอยู่ใช่ไหม ต้องซื้อ2วันนี้จะมาพูดอะไรที่ใช้ทั้ง2คน2บ้าน
ถ้าไหนที่ใช้อันเดียวแล้วเราไม่ได้ซื้อตามหรือคนไม่ซื้อตามแปลว่าของอันนั้นยังไม่ดีจริงที่จะพอให้เราต้องเสียเงินคูณ2นึกออกปะ
ใช่แหละ
เราเห่ออะไรช่วงนี้นะคะ เรามาดูตัวแรกกันเลย ผมก่อนดีกว่า หลังจากที่เราอยู่บ้านมาสักพักใช่ไหมทุกคนเราก็ไม่ค่อยได้ทำผมหรอก แต่พอเราเริ่มต้องออกจากบ้านแล้วว่าเราก็เริ่มจะต้องทำผมกันทุกวันแหละ ไม่อยากให้มันผมเสียไง นั่งศึกษาอยู่นานมากว่าเราจะซื้อสิ่งนี้ดีไหมสอบถามเพื่อนที่มี ปรากฏว่าแบบเขาบอกว่าถ้ามีตัวเนี้ยชีวิตเปลี่ยนทุกคนถอยมาจากทุกคน
ถ้าเกิดว่าถอยคู่ก็จะดูแบบว่าผีผามไปนิดนึงทีนี้
ก็เลยถอยมาอันเดียวก่อน
ก็เลยถอยมาอันเดียวก่อนให้นางลองก่อน ถ้านางใช้ดีแล้วเดี๋ยวจะซื้อตาม
ใช่
ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือ
โอ้ยหนัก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 
นั่นก็คือ
Dyson Airwrap
แป๊บแป๊บ
ต้องมีถึง2อันนะบ้าบอ
แต่อย่างที่บอกว่าถ้าดีจริงก็ จัดสิจ้าเราอะไร
ดูโดโดโด
นี่นะคะ อุปกรณ์ของเรา
คือเราชอบตรงที่ว่ามันถนอมเส้นผมเรามากๆอ่ะผมแกนเล็กก็เป็นแบบหัวเล็ก
อุ้ยผม
อันนี้เป็นแบบแกนวันนี้ที่นาทำอยู่นะคะ ก็จะคล้ายๆนิดนึง เป็นลอนสวยๆธรรมชาติธรรมชาตินะ คือเราชอบตรงที่ว่ามันใช้งานง่ายมาก แล้วก็มันไม่ได้ใช้ความร้อนรุนแรงขนาดเหมือนไอรอนที่เราเคยใช้ มันไปแนบผมแบบนั้นนะไม่ชอบ
ใช่ อันนั้นควันขึ้นน่ะ แล้วผมคุณก็จะเสีย
เหม็นผมไหม
เพราะฉะนั้นตัวนี้ดูแลผมได้ดีขึ้นอีกระดับหนึ่งทำให้ผมเสียยากขึ้น
ใช่
ถามว่าเสียไหมก็จะมีบ้างแต่น้อยลง
แล้วเราก็รู้สึกนะมันมีความชักเงาเส้นผม เวลาเราทำผมเสร็จอะคนจะทักว่าทำไมผมดูสุขภาพดีและเงางาม
ใช่ ก็แปลว่ามันชักเส้นผมได้เงาขึ้นเงาได้ดี
ใช่ ก็เอาเป็นว่าตั้งแต่มีตัวเนี้ยเราลดการที่เราจะไปที่
ร้านทำผม
ร้านทำผมให้เขามาทำให้ผมเราสลวยเงาอะลดลงไปเยอะมาก คือไปเดือนละแค่ครั้งเดียวตอนย้อม ตัวไหนที่นาใช้เยอะที่สุดในนี้นะคะ ก็จะเป็นแกนใหญ่ แกนใหญ่
แกนใหญ่ของแนนเอาไม่ค่อยอยู่เพราะผมแนนค่อนข้างคลายง่ายก็เลยเลือกที่จะใช้แกนเล็กมากกว่าเพราะว่าเผื่อคลาย
มากกว่ากัน อ๋อ แกนเล็กเวลาที่เราจะใช้ผมพรุ่งนี้คือสระคืนนี้ทำไว้เลยพรุ่งนี้ออกมาสวย ส่วนถ้ารีบทำตอนเช้าแล้วออกจากบ้านเลย จะเป็นแกนธรรมชาติ เพราะว่าจะได้ลอนที่คลายกำลังสวยค่ะ ส่วนตัวนี้ก็ใช้บ่อยมากๆ
ใช้ ก็เป็นไดร์เป่าผมที่เป่าแห้งเร็วดี
แล้วมันก็เข้าไปที่โฟกัสจุดได้ดี ต่อแล้วก็ถอดง่ายๆอย่างนี้เลย ต่อเสร็จใช่ไหม พอเป่าผมแห้งปุ๊บ กดดันตรงเนี้ยปุ๊บ ดึง
กดดัน
ใช่เอาออก
แล้วก็เปลี่ยนหัว
ก็เอาหัวใหม่ใส่ดังแกลบ
เดี๋ยวไปดูวิธีการใช้คร่าวๆกันเลยจ้ะ
ปุ๊บ ไปดูกันค่ะ เนี่ยคือผมที่เราทำมาแล้วประมาณ 6-8 ชั่วโมงนะคะ ก็ยังดูธรรมชาติอยู่
ของแนนไม่ได้ม้วนมานะคะ วันนี้พอดีค่อนข้างรีบ ก็เลยม้วนแค่ปลายมานะคะ
พอผมเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะต้องเริ่มบำรุงหน้านะคะ ที่ตอนนี้กำลังเห่อค่ะ เพราะว่าใช้ทุกวันก่อนออกจากบ้านเลยนะคะ
ใช่
นั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลย TMYS นะคะ
TMYS นะคะ
Iconic Brightening บ้านละ
Iconic Brightening
1 กระปุกนะคะ ของพี่แนน
ใช่
1 กระปุกของนา1กระปุกนะคะ
เขาเรียกว่าขวดต่างหากเธอ
ผิด
ขวดหน้าตามันก็จะมาเป็นแบบนี้นะคะ
ด้วยความที่เราออกจากบ้านเราต้องเจอมลภาวะ ต้องเจอแสงแดด เราต้องปกป้องผิว ปกติอะพี่แนน
แพ้ง่ายมาก
Product ตัวไหนที่มีวิตามินซีอยู่ข้างใน พี่แนนจะแพ้ง่ายมากๆ
ผดขึ้นเลย
แต่ว่าสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นวิตามินซีที่อ่อนโยนมากๆอะคือใช้แล้วผิวกระจ่างเลย แข็งแรงเลย แล้วที่สำคัญคนผิวแพ้ง่ายใช้ได้ด้วยนะคะ มันจะมาเป็นแบบนี้เลยนะทุกคน แล้วก็หยด drop ไปแค่1 drop
แล้ว warm ที่ผิว
วิธีการใช้นะคะ นาจะ warm ไปที่มือก่อน และหลังจากนั้นอ่ะค่อยมาแตะบนหน้า
ใช่
คือสิ่งที่นาแนนชอบมากๆนะคะ คือใช้ครั้งแรกรู้สึกเลยว่ารูขุมขนเล็กลงนะคะ แล้วก็ผิวเรียบเนียนมากใช่
ใช่ หน้าละเอียดขึ้นเหมือนเขาไปผลัดเซลล์ผิวที่มันหยาบกระด้างให้หายไปแล้วมันเหมือนเผยผิวใหม่ที่กระจ่างใสยิ่งขึ้น คือมันเห็นผลตั้งแต่ทาก่อนนอนแล้วตื่นขึ้นมาแต่งหน้าแล้วติดดีแล้วก็เรียบเนียนขึ้น โดยที่ไม่ทำให้ผิวแพ้
ใช่
เพราะว่าตัวนี้มันมีทั้งวิตามินซีบริสุทธิ์ วิตามิน B3 บริสุทธิ์นะคะ แล้วก็มีไฮยาลูโรนิกด้วยนะคะ ทำให้ผิวเนี่ยไม่ใช่แบบผลัดเซลล์แล้วแห้ง แต่ผลัดเซลล์แล้วก็ยังชุ่มชื้นอยู่ ก็เลยรู้สึกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ของไทยที่ดีมากๆนะคะ เพราะตัวนี้เนี่ยมันเป็นเกรดการผลิตที่ค่อนข้างสูงกว่ามาตรฐานจริงๆนะคะ ก็คือเป็น vegan product แล้วก็ 0% harmful ingredient ไม่มีส่วนผสมที่ทำร้ายผิวเลย
ปกติจะใช้ของเมืองนอกเลย แล้วก็จะต้องเป็นแบรนด์ High End คือ B บวกขึ้นไปเลยนะคะ
ใช่
ราคาต่อกระปุกเนี่ยก็เรียกว่ามีหลักประมาณ 6,000 ขึ้นไปถึง 10,000 เพราะเป็นคนที่ดูแลหน้าหนักมาก
แล้วเราแพ้ง่ายไง
ด้วยความที่แพ้ง่ายจะไม่ซื้อ
สุ่ม4สุ่ม5ไม่ได้
ไม่ได้เลยนะคะ ก็เลยเป็นตัวแรกเลยนะ ที่เป็น Product ที่เป็น Skin Care ของไทย ที่ใช้และเห็นผลลัพธ์ดีพอๆกับแบรนด์ High End Counter Brand เลย
นางก็ใช้มาร่วมเดือนก่อนนางก็เลยอ่ะเดี๋ยวลองไปตามดู ก็ดีอย่างนางว่า
ดีเฉย
กลายเป็นตัวที่ชอบทีเดียว
ลูก กลายเป็นลูกรักกำลังเห่อในช่วงนี้นะคะ มีครีม counter brand อันนึงที่เราค่อนข้างติดมาแล้วใช้มาตลอดเลยนะคะ ใช้ตอนกลางคืนนะ แล้วตอนนี้ก็คือก็เก็บไปเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าเอาน้องตัวนี้มาใช้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนด้วยนะ
ถ้าอยากเห็นผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์ตัวไหนสักตัว ลองเก็บตัวอื่นไปก่อน แล้วลองใช้ตัวเดียว ให้มันรู้แล้วรู้รอด ว่าใช้แล้วดีจริงเปล่าเหมาะกับเราเปล่า
ใช่ หรือถ้าแพ้อะเราแพ้เพราะตัวไหน
เออ อย่าไปประโคม
ก็แนะนำนะคะใครอยากลองใช้นะคะ
ก็ลองดู
ก็เดี๋ยวขึ้นวิธีการสั่งซื้อให้ใน description นะคะ ส่วนโปรโมชั่นหรือราคาต่างๆ เดี๋ยวนะขึ้นราคาไว้ให้นะคะ
อันนี้เป็นขวดขนาด 30 ml นะคะ พกพาได้ง่ายมากๆเลย สำหรับใครที่อยากจะทดลองนะคะ ก็แนะนำขวดไซส์นี้เลยนะคะ ตอนนี้นะ มีส่วนลดเพิ่มอีก 100 บาทนะคะสำหรับใครที่สั่งซื้อสินค้าแล้วก็แจ้งโค้ด Butterfly Twins นะคะ ได้ลดไปเลยอีกตั้ง100 บาทแน่ ตามไปดูกันต่อเลยว่าอีกตัวคืออะไร หลังจากที่หน้าเรียบเนียนแล้วก็ถึงขั้นตอนการแต่งหน้าของเรา
<laughs> ไปตำมาแล้ว
ใช่
แล้วรู้สึกว่ามีอันเดียวไม่ได้
อ้าว รู้สึก อ้าว พอเปิดกระเป๋าเครื่องสำอาง อ้าว แกก็มีเหรอ อ้าว ฉันก็มี สิ่งนั้นที่เหมือนกันก็คือ
จะบอกว่ามันคือคอนซีลเลอร์นะคะทุกคน ต้องออกจากบ้านทุกวัน ไม่มีไม่ได้ เคยใช้ยี่ห้อเดิมๆมานานจนเบื่อแล้ว
ใช่
ก็เลยต้องไปโจรตัวใหม่มา
Tarte นะคะ
Tarte
ของ Tarte Amazonian ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้นะ คะตัวดังของเขาเลยก็คือตัว
Shape Tape
Tarte Shape Tape เพราะว่าตอนแรกไปซื้อเป็นแบบพกพาได้เป็น travel เป็นหลอดเล็กๆ
อืม
ใช่ป่ะ
ใช่
แล้วปรากฏว่าใช้ดีมากทุกคน
อืม
เนื้อผลิตภัณฑ์มันอะไม่หนาเกินไปแต่ไม่บางเกินไป ของนาตัวนี้เป็นสี medium นะคะ 35N นะคะ
ของแนนตัวนี้เป็นสี Light Medium Sand นะคะ
เรารู้สึกว่าตัวเนี้ยทาใต้ตาแล้ว bright สวยกว่า แต่ตัวเนี้ยทากลบสิวแล้ว กลบได้เนียนกว่า เพราะสีมันค่อนข้างเข้มเห็นไหม อันนี้เป็นสิวแพ้มาสอยู่ เราจะกลบให้ดู มันเนียนแล้วมันก็กรึบไปกับผิวเลยอะ
คอนซีลเลอร์บางทีถ้าจะให้กลบได้ดีเนี่ย บางทีมันจะหนาแล้วตกร่อง แล้วเกิดริ้วรอย แต่ตัวเนี้ยเนื้อไม่หนาจนเกินไป แล้วก็รู้สึกว่ามันแนบกอดผิวได้ค่อนข้างดีเห็นไหมพอทาเข้าไปมันละมุนอ่ะ
ใช่ บางยี่ห้อที่ไม่ชอบเพราะว่ามันเหมือนมันไปเน้นรูขุมขนให้ชัดมากขึ้น
โอ้
ส่วนตัวเนี้ยมันเหมือนมีซิลิโคนหรืออะไรสักอย่างที่ทำให้มัน smooth ไปกับผิว และประเด็นคือมันอยู่ได้ทั้งวัน
ไม่หลุดบ่อย
คู่เนี้ยเป็นคู่แบบรักพี่เสียดายน้อง ใบหน้าเราไม่สามารถใช้สีเดียวได้ เพราะว่ามันจะไม่เกิดมิติ แล้วก็
ใช่
สีเข้ม
มิติลี้ลับ
ยาแบบแก <laughs> สีเข้มเนี่ยนะคะ เราจะใช้กับพวกรอยสิวต่างๆนะคะ ส่วนสีอ่อนเนี่ยจะเอาไว้เหมือนไฮไลท์ใต้ตาสันจมูกนะคะ หน้าผากคางอย่างเงี้ย ตรงที่อยากจะให้เด่น
ใช่ ใช่
ก็เลยต้องมีถึง2
ใช่
นะคะ ไม่ใช้แล้วออกจากบ้านไม่ได้ตอนเนี้ย
ก็แนะนำนะให้ทุกคนไปตามดูนะจ๊ะ มันมีอีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่ารักพี่เสียดายน้องเหมือนกัน นั่นก็ดี ขวดนี้ก็ดี ขวดนั้นก็ดี นั่นคือน้ำหอม
อ๋อ นานาบ้าไปแล้ว ฉีดอยู่บ้านก็ฉีดเพราะบ้ามากได้กลิ่นแล้วมีความสุขมาแล้วค่ะ
แล้ว
ตัวนี้กำลังเห่อสุดๆนะคะ
เห็นว่าหอมจริง ก็เลยซื้อตาม เอ๊ะเดี๋ยวนะ ทำไมฉันซื้อตามเธอเยอะจัง แสดงว่าเธอช้อปปิ้งเยอะ
แปลว่าน้องนาป้ายยาเก่งต่างหากล่ะ
อ๋อ
Chanel Chance อันนี้ก็ Chance แต่ว่ามันคนละกลิ่นกัน Chance ทั้งคู่อันนี้เป็นสีชมพูจะเป็นกลิ่นน่ารักน่ารัก
อ๋อคน
ส่วนตัวนี้เป็นกลิ่นแบบเซ็กซี่ดูแพง
โอ้ กลิ่นนี้นะทุกคนดูหวานดูลูกคุณหนู
ส่วนกลิ่นนี้นะคะจะดูเซ็กซี่เหมาะไปงาน
ไหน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 
glam
อุ้ยแกดูแพง
เซ็กซี่ผู้ชายจะต้องแบบ
ยั่วยวนยั่ว ยั่วมากแม่
เป็นกลิ่นยั่วตอนแรกไปซื้ออยากได้อันนี้เพราะว่าไปได้ตัวทดลองมาเอากลิ่นไปให้เขาดมเขาบอกคือกลิ่นนี้แต่เขาก็บอกว่าจริงๆมีกลิ่นที่ขายดีอีกกลิ่นหนึ่งนะคะแล้วเขาก็หยิบตัวนี้มาลองให้อีฉัน และอีฉัน ก็เลือกไม่ถูกเว้ยแฟนดันชอบกลิ่นนี้แต่ดิฉันชอบกลิ่นนี้และดิฉันก็ชอบกลิ่นนี้เหมือนกันเพราะแฟนชอบนึกออกไหม
แล้วเราก็มองว่าหอมทั้งคู่เหมาะกับคนละกาลเทศะ
ใช่เหมาะกับคนละโอกาสดีกว่า
กาลเทศะเราควรมีถึง2นอกจากเราฉีดแล้วเราควรจะต้องพกฉีดด้วยเราก็เลยซื้อสิ่งนี้มาด้วยเป็นตัวปั๊มดูดออกมาเพื่อที่จะใช้ในการพกพาไปเติมตามที่ต่างๆเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ใช่ <laughs> ใช่ เฮ้ยเลิศเดี๋ยวซื้อให้น้องนาอันหนึ่งเพราะว่าน้องนาขี้เกียจแบกอันนี้ออกไปมากก็ถ้าเป็นตัวนี้ก็จะติดทนแค่ครึ่งวันส่วนตัวนี้ก็น่าจะทั้งวันเลย
ใช่
นะคะน้ำหอมกลิ่นน้ำหอมเชื้อรุนแรงมากๆเลยถ้าเก็บเงินได้ละกันซื้อ2เลยแต่ว่าถ้าบางคนยังเก็บเงินไม่ได้ทยอยซื้อหรือไปซื้อแบบว่ารุ่นทดลองมาก่อนเพราะราคานี่ปวดตับมากอ่ะ2อันนี้รูดเป็นหมื่นต้องรวยแค่ไหนวะเนี่ยคุณถึงจะมีน้ำหอม Chanel ได้เยอะๆเนี่ย
แต่คิดซะว่าใช้ทีก็ใช้นานพอสมควร
คุ้ม
ไม่ใช่ว่าเดือนเดียวหมด
ไม่ใช่
ใช้ทีก็ครึ่งปีนะบางทีอ่ะ
ครึ่งปีบางทีเป็นปี
นี่คือพอแล้วนี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะคะของสิ่งที่เรา น้องพับขอ2อ่ะ
ต้องมี2 อ่ะ
น้องพับต้องมี2
ถ้าอันไหนที่มี1ก็จะไม่เอามาโฆษณามันดีจริงๆแม่แม่ต้องไปตามแล้วแม่จะไม่ผิดหวังเลยนะคะวันนี้นะคะแฝดก็ขอมาป้ายยาเท่านี้นะคะแล้วก็กดติดตามแล้วกด
จริงค่ะ
subscribe ไว้ด้วยนะคะถ้านาแนนพูดแล้วแปลว่าต้องดีจริงๆเพราะถ้าไม่ดีจริงๆจะเป็นโหมดเกี่ยวกับโหมดด่าแหละซึ่งยังไม่ได้คิดว่าจะมีโหมดด่าใคร <laughs> ใช่
ดีก็ว่าดีไม่ดีก็เก็บไว้ในใจเงียบๆ
ไม่ดี ก็นาแนนก็ไปก่อนนะคะเดี๋ยวรอบหน้าจะมาป้ายยาในช่วงกำลังเห่อเป็นตัวอะไรนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
บายบาย